อนันตะเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้ร่วม
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ เครื่องปัจจุปัจจัย พร้อมทั้งของอันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่ได้ล่วงลับไปแล้วด้วย อันมีบิดามารดา ทวดไทยเทวา เจ้าที่ภูมิสถาน ปู่ย่าตายาย พี่ป้าน้าอา สามีภรรยา บุตรีบุตรา เจ้ากรรมนายเวร และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ถ้าดวงวิญญาณเขาเหล่านี้ ยังตกทุกข์อยู่ ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าดวงวิญญาณเขาเหล่านี้ มีสุขแล้ว ก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป เพื่อเป็นอุปนิสัย ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
สาธุสาธุเหมือนกันนะครับเด้อ ช่วงนี้กำลังถวายต้นผ้าป่านะครับวัด ปู่เททองหรือว่าวัดป่าบ้านเมือง นะ เจ้าไว้ท้ายรถไปก็ไว้นั่นให้แล้วในถุงขนม
อินพรหมยมราชเจ้าทั้งหลาย สิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่พื้นบาดาลพระแม่ธรณีพระแม่คงคาพระแม่คงคาเปิดโชคเปิดลาภเปิดโชคเปิดหมันและเป็นสักขีพยานในการถวายต้นผ้าป่ามื้อนี้ คือมื้อนี้พระครูของหอเทศรุ่งเรือง อาจารย์สมจิตบ่อทองพร้อมด้วยลูกๆหลานๆเพิ่นกะนำต้นผ้าป่ามาถวายเพื่อสร้างแปลงที่วัดป่าบ้านเมืองนี้ ได้มื้อนี้กะจำนวนเงินหนึ่งแสน
อืม ฮะ บอบอพระเอกก็นั่งในบุญ
หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยหกสิบเก้าบาท
พระเอกก็ไป
ดังนั้นขอเทพไทยเทวาอินทร์ยมราชเจ้าทั้งหลาย
บุญบั้งไฟเลยบุญ
อนุโมทนาสาธุการ
หยอดผ้าป่านะครับเด้อสาธุสาธุ
ขอให้เป็นบุญญาบาลเทพาอารักษ์คุ้มครองเสียงเพื่อสถานที่สถานดี ความเป็นหอเทพรุ่งเรืองอาจารย์สมจิตบ่อทองเพิ่นมาโดยเนาะ มาถวายต้นผ้าป่านี่เมื่อเทวดาทางใต้ทางเหนือเพิ่นก็ได้รับรู้ว่าอ่าอาจารย์ทั้งสองเพิ่นได้ทำผ้าป่ากันเรื่อยๆจนตกวันอ่าใกล้จะสิ้นเดือนใกล้หวยสิออกอ่าเพศตนใดผู้มีเงินมีคำกับแก้วผู้เป็นเพศโสดให้เงินเกิดคำกับแก้วมาเที่ยวมาบริจาคมาทำบุญฉะนั้นก็ขอให้
ครับยอดผ้าป่าวัดปู่เททองหรือว่าวัดป่าบ้านมืดนะครับหนึ่งหนึ่งยอดแรกนะครับหนึ่งหนึ่งสี่
อ่าแม่ครูขอให้เทพเรียง บรรดานักธุรกิจบ่ท้อโดยบริวารเงินเจริญโตความสุขความเจริญให้มีวรรณะสุขะพละ
เจ็ดเก้าหกครับพอดีสร้างเสยนะครับเอามา ต่อยอดอีกเป็นหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดหกเก้านะครับเด้อ
สุขะถูกรางวัลที่สองเด้อ รางวัลที่หนึ่งเอาไว้ให้อาจารย์สติ ยะถาวาริวหาปุราปะริปูเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังโสอัตตวันโถสุขิโตวิรุณโหพุทธศาสเนโลโกสุขิโตโหหิสหสัพเพหิยาติปิภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสที ภาวันตุเต
สาธุสาธุ
ต้องถือเลขเรื่องการตกลง
ครับสวัสดีครับแอดยิมกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับผมหลังจากนะครับ อ่า อ่าล่ำถวายแล้วก็มาถวายต้นผ้าป่าแล้วก็ได้ยอดผ้าป่านะครับเนาะยอดผ้าป่านะครับยอดแรกนะครับหนึ่งหนึ่งสี่เจ็ดหกเก้านะครับเด้อแล้วก็สร้างเสยเนาะครับเอามาต่อยอดเนาะครับร่วมเป็นที่ครั้งที่สองครับครั้งที่สองในหนึ่งหนึ่งห้านะครับเจ็ดหกเก้าครับผมอ่าครับทางนาตองเนาะครับเนาะอ่าครับก็พิจารณาเอาสำหรับอ่าแม่ครู่ก่อนล่ำถวายครับแม่ครู่บอกนะครับเนาะก็
อีหยังก่อนหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งครับแม่ครู่บอกกันหนึ่งเก้าหนึ่งหกครับเฮาก็พิจารณาเอานะครับอ่าตัวเลขที่แม่ครู่มาก็มีหนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้านะครับแล้วก็เจ็ดเก้านะครับ ครับ เอฟ ซี ครับแต่ยินนี่แล้วก็ไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าจะไปหยิบเลขท้ายอ่าตามยอดผ้าป่านะครับวัดปู่เททองนะครับเจ็ดหกเก้าจังซี่ก็ได้หรือว่าหนึ่งหนึ่งสีลงท้ายจังซี่เฮาก็ไปหยิบได้เด้อครับเด้อครับเพราะว่าปู่เฮงว่ามีเบิ่นอยู่ครับก็บ่แน่นอนเนาะครับเดี๋ยวมื้ออื่นนะครับแอดยิมสิถามปู่ให้อีกเทื่อนึงว่าอ่าสิมีเบิ่นมีเป่าบ่ครับ ครับผมนั่นแหละก็โอ้คุณทีมงานคุณแม่คำหมากใหญ่ก็มาเนาะครับคุณแม่จอยก็มา ครับแม่เตียงทองก็มาเป็นเจ้าภาพบักม่วงติแม่เตียงทอง เหมาสวนติ แม่เตียง เหมาสวนตินี่ เหมาสวนเป็นเจ้าภาพบักม่วงติ ครับสวัสดีครับอ่านี่เป็นทีมงานนะครับของคุณแม่เตียงทองบ่ว่าจะเป็นแม่เตียงทอง ครับแม่เตียงทองแล้วก็ มาดามฮวกอ่ามาดามฮวกแล้วก็ แม่แดงแล้วก็มาดามเลี้ยงนะครับ อ่าครับแถวแถวยาวไปพูนครับแถวทั้งผีก็ได้ผีแถวยาวทั้งผีก็ได้มันก็บ่แดด ครับทั้งแถวต่อแถวกันครับอืมครับเป็นม่วงเนาะครับเป็นม่วงจากหนองซ้อครับของคุณนายกะตานะครับอ่าหรือว่าเกนก ครับ ครับบักม่วงนะครับเพิ่นปลูกทรงอ่าต่างประเทศนะครับเกียรติทรงนอกมาทางพี่ให้เขาจะเห็น เกียรติทรงนอกนะครับเนาะอ่าเกียรติทรงนอก ครับผมอ่าทีมงานเนาะครับอ่าเพราะว่าช่วงนี้มันก็หน้าฝนเนาะครับมันหน้าฝน ครับมันหน้าฝนมันขายยากหรือว่าบักม่วงออกหลายเนาะครับอ่าครับอ่าทีมงานแม่เตียงทองก็เลยครับซื้อซอยเนาะครับมาเฮ็ดโรงทานนะครับสุดก่อนเป็นของผู้ใดฮะเป็นของพ่อบุญมากของผู้ใด เป็นของพ่อบุญมากครับที่เฮ็ดโรงทานบักม่วงนะครับอยู่ ครับอ่า วัดนะครับวัดโพชุมนะครับ ครับคุณพ่อบุญมากก็มา สีทองครับสีทองครับ ครับเป็นเพิ่นทรงนอกกันละแต่ว่ามันอ่าตกเกียรติจังน้อยคือมันมีจุดน้อยนึงสินะครับตกกะอ่าครับกะเอามาขายตามบ้าน เนาะครับ ครับคันบ่หวานนั่นล่ะผู้เจ้าของก็เสียสีน้ำเงินนั่นล่ะครับเจ้าของบักม่วงมาบัดรุ่นกะอืมครับเอาคันมาบัดรุ่นคันบ่หวานเอาบักม่วงหวานฝากเพิ่นโลด อ่า ครับหวานบ่บักม่วงเจ้าของบักม่วง
หวานอยู่จ้า
มายืนอยู่ใกล้ๆยิ้มตัวนี้
คันบ่สุกมันก็ส้ม
อ่าสวัสดีครับเจนก
สวัสดีจ้า
อันนี้
แน่นอนบ่คันบ่สุกมันก็ส้ม
เออฝันบ่เนี่ย ได้ฝันบ่งวดนี่
บ่ทันได้ฝันอยู่จ้า มื้ออื่นจั่งฝัน
เอ้า ไปฝันยังมืออื่นมันสิทันติ
ทัน
<laughs> ไปดึงลอตเตอรี่ตัวได้ไว้
บ่ทันได้ดึงจ้า
ดีใจว่าคนสวนเมาสวนบักม่วงให้นี่
ดีใจอยู่จ้า
กับจักตันมื้อนี่
หกสิบเอ็ดตัน
หกสิบเอ็ดตัน
แม่น
ปาดอืมมักหน่อยหกสิบเอ็ดตัน
เอ็ดตัน
เออสุดพ่อสุดปันคุณพ่อบุญมากเมาให้จักตัน วัดโพชุ่มน่ะ
เก้าเจ็ด
เก้า
เก้าสิบเจ็ดตัน
เก้าสิบเจ็ดตันโอ้
ญี่ปุ่นเก้าสิบเจ็ดนี่ว่าสิบเอ็ด
ที่อาจัดไป
ละจ้ามันสิออกตัวนั้นล่ะ
เออ
เก้าเจ็ดเก้าหก
เก็บเก็บจังมือนี่มือนี่มาจากกะลังมือนี่
หกเจ็ดล่างคนละจ้า
ปาดทีมงานแม่เตียงทองนะครับก็ขอให้ลำลำได้รวยครับอ่าเข้าแถวแล้วลอตเตอรี่ก็ได้ครับเข้าแถวครับเข้าแถวบักม่วงครับปลาร้าก็มี ครับปลาร้าก็มีนะครับเนาะอืม
หลายหลาย
ครับเป็นโรงท่านปลาร้าเนาะครับพร้อมกับอ่าโรงท่านบักม่วง ครับ อ่าเจ้าเจ้าภาพนะส่งต่อให้คุณพ่อแจกเลยครับอ่าครับผม อ่าไปเข้าแถวดีๆครับเข้าแถวดีๆครับอ่าเข้าแถวดีๆ ครับเข้าแถวต่อกันดีๆครับจะมั่วเด้อครับเด้อเข้าแถวต่อกันดีๆ เอาบักม่วงก่อนครับค่อยเอาปลาร้านะครับเด้อเป็นอ่าเป็นทางไป เอาบักม่วงก่อนครับสารสิมั่วครับผม อืม เข้าแถวเรียงเนืองครับจะสวยงามเบิ่งนะครับอืม ครับของฝากแม่ปัดไปอยู่ทั้งคุณแม่ปัดอันบังแม่คู่ครับผม ครับ
ผู้บังกล้อง
ครับพ่อพ่อหันหน้าทั้งนั้นเออต่อกันกันเลยครับเออนั่นละ
เขาก็จังยับเมื่อไปแล้วเขาก็ยับ
เออครับผม
บ่พอก็ยับบ้างนี่แม่
ยามาเออนั่นละย่วงคางกันนะเออนั่นละครับ
เอาเทละเกณฑ์
เออ
ว่าหลายๆถึง
โอ้ยหลายแต่แม่เนี่ยสี่หน่วย
ครับเป็นโรงทานนะครับอ่า
โอ้ยเฮ็ดลำเอียงเลยเนี่ย
ใส่บักม่วงบ่ทอกันเด้อเนี่ยสี่หน่วย
เฮ็ดเตียงหลายเฮ็ดบ่ต่อกัน
อืม
คือน้ำเม็ดเตียงบ่เนี่ย
ครับสี่หน่วยมีแต่หน่วยใหญ่ๆ
เออสี่หน่วยบนมันหน่วยหน่อยเลยสี่หน่วยใหญ่
ครับ
หวกกัน
ครับ ครับเอาไปบ่มกันนะครับเด้อบ่มเดี๋ยวสามสี่มื้อก่อนค่อยกินนะครับ
อย่าเป่ากินแล้วมันเปรี้ยว
อ่าครับ ครับให้มันเริ่มต้นก่อน ครับได้บักม่วงแล้วก็เข้าแถวเอาปลาร้าต่อ
แม่มาแม่มา
มาเอาเด้อครับเด้อ
ได้บ่
หน่วยใหญ่
โอ้จ้าจ้าไปแจกเพิ่น เอาพอ
อ่า
บ่มซะกันเด้อเพื่อน
หมดแล้วมันบ่
ครับมาเบิดแล้วครับเบิดแล้ว
นางรำเฮาบ่ทันได้
สมนี่ยังได้กันบ่บ่ม
มาเอา นางรำเฮาเอาแม่เตียงมาเถอะ
บังกล้องนั่นล่ะ
มันออกตกกราฟ ใช่ไหมเตียง
ครับนางรำมาเอาบักม่วงเด้อ
นางรำเด้อ
อืมนางรำ
นางรำมาเอามะม่วง
ครับสาธุสาธุไปน้ำกันนะครับแล้วก็จะเป็นโรงทานปลาร้าอ้าว ครับ
กินกับเกลือจิ
เอาแตงโมมาเอาแตงโมเอา
ครับสาธุสาธุไปน้ำกันครับ
โอมไปกันเด้อเนี่ย
ครับผู้เฮ็ดโรงทานครับก็ให้สุขๆมันๆเด้อครับเด้อครับผมอ่า
คือเลือดปลาแดกว่าแล้ว
ได้แล้วครับได้แล้วครับ
เอาไปกันเออ เออไปไปแจกอยู่บ้านเฮาบัด เอาไปที่ว่าปลาร้าไปอยู่
ครับมาปลาร้าครับบัดนี้มาปลาร้าครับ
มาทำเพียกล่องมาทำเพีย
ครับ
บ่มีห่าง ว่ามันจะแจกแก้วบองมันอยู่นี่
เข้าแถวงามครับเข้าแถวงามเนี่ยเข้าแถวเข้าแถวเรียงหนึ่งครับเรียงหนึ่ง ครับอ่าผู้เพิ่นเฮ็ดเป็นไอ้เจ้าภาพให้เพิ่นดีใจครับเข้าแถวดีๆครับว่าขวดละถือครับขวดละสามสิบห้าบาทสามขวดร้อยพุ่นเด้นั่น ครับผม
บ่มันรัวต่ำกล้องมันสิดอก
ครับเป็นแก้วบองปลาร้าพร้อมกับปลาร้าเนาะครับ อืม เนี่ย เออไปเฮ็ดเฮ็ดเป็นคลิปอยู่ไปครับผม ครับสวัสดีครับอ่าครับอาจารย์สมจิตบ่อทองนะครับพร้อมกับแม่ครูนะครับแจก นะครับโรงทานครับปลาร้านะครับ
โอ้ยเจ้าก็บอกไปเนาะ โอ้เออแม่นอยู่ ครับครับบ่ทัน ที่แม่ ที่แม่ต้องถึงรางวัลที่หนึ่งต้องรอ ต้องรอได้ท้ายสองตัวท้ายสามตัว
ครับสาธุสาธุครับผม โอ้
รอเลขเปิดตา เปิดรอนะคะ น่าจะไปสารคาม ก็เปิดรอไม่ได้ ได้ฮอดปลาร้าได้ฮอดแก้วบองปลาร้า ค่ะมาที่หลังกัน ก่อน
ครับสาธุสาธุไปนำกัน
แต่ละเจ้าภาพบักม่วงอ่ะ แต่ละเจ้าภาพบักม่วงอ่ะที่ให้พรแล้ว
จ้าน้ำกันนี่ล่ะ จ้า
มือมาให้ดู
บ่ให้มาพูด เออเอาเลขแค่สองตัวกับ
คนเด้อได้หมดคนนะจ๊ะ
เป็นเป็นไออันนี้เป็นเจ้าภาพ
เอาบ่ยอดอ่อนๆตัว
แยก
ก็มาเพื่อนแยก
ฮะ
ยอดอ่อนๆตัว
ย้อนกันเด้อ
เออเออ
ไปเข้าแถวมา ครับ
เอออันนี้อ่อนทั้งหน้าทั้งหลัง
ฮะ
ครับบรรยากาศเนาะครับอ่าครับบรรยากาศครับโรงทานปลาร้าครับผม
โอ้โอ้โอ้ อันนี้ก็ยอดอ่อนสอง แถม
ก็อย่าลืมยอดผาป่าเนาะครับหนึ่งสี่ หนึ่งหนึ่งสี่เจ็ดหกเก้านะครับหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดหกเก้าครับผม
จ้าสาธุค่ะ
สาธุสาธุไปนำกันเลยครับเด้อ
บักม่วงเอ้ยให้โชคดีร่ำรวยมหาศาลเลยค่ะ
ดีไก่
ให้พรเรา
แต่ต่อแถวปลาร้านี่ ไปในเฮ็ดจังไปต้องปลาร้าเด้อ
ครับสาธุสาธุไปนำกันครับผม
เลขกาย
ก็เปิดโลกก็เปียกก่อน
โอ้แตงก็เอา
ก็ย่าง
แตง
มาเจอเสียขาวๆหรือ
<laughs>
เสียเสียขาวๆยังบ่หมดอยู่กับเสียม่วงๆอ่า เยี่ยมมาไปเยี่ยมมา
เอาเยี่ยมมาเยี่ยมเยี่ยม
เออ
ครับขอบคุณครับ
เออ
ครับอ่า
เรียบร้อยเนาะ
ครับก็เป็นเสร็จเรียบร้อยนะครับ
ค่ะ ยอดผ้าป่ามื้อนี้ได้ หนึ่งหนึ่งห้านะคะหนึ่งหนึ่งห้ายอดแรกหนึ่งหนึ่งสี่
ครับผม
หนึ่งหนึ่งห้า เจ็ดหกเก้าหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดหกเก้านะคะเจ็ดหกเก้าเก้าหกเก้าเจ็ดอืมเนาะ
ครับผม ครับผม สาธุสาธุครับ
หมุนหมุน
ครับอันนี้เป็นยอดผ้าป่านะครับอ่าแม่ครู่ครับอ่าร่วมยอดแรกนะครับได้หนึ่งหนึ่งสี่เจ็ดหกเก้าแล้วก็สร้างเสยมาต่อยอดนะครับร่วมเป็นยอดที่สองหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดหกเก้านะครับสำหรับแม่ครู่นะครับบอกก่อนล่ำถวายก็คือหนึ่งเก้ากับหนึ่งหก
เก้าหก หาเพิ่น
โอ้แม่ครู่มาโชว์แล้วคุณเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ครู่
เพิ่นสิบใบอะซะ
เดี๋ยวนะครับเด้อ อ่าอัน
ใจก็อยากได้เก้าเจ็ดนี่
อ่าหนึ่ง สองสามอ่าจึ๊บอ่าเดี๋ยวอีกการ
ใจก็อยากได้เก้าเจ็ดแต่ว่ามันได้จั่งซี้ล่ะเพิ่นเอามารางวัลใหญ่มาให้
เดี๋ยว เดี๋ยวนะครับอ่า
ยี่สิบสี่ล้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ครู่จับขึ้นมาให้ยิ้มนะ
มีหนึ่งเก้าและเก้าหนึ่งแล้วก็เก้าศูนย์นะคะ
อันเสือ
ได้สามจ่ายให้เด้อ
โอเคครับ
จ่ายได้มาเอาจ่ายให้เด้อเจ้
<laughs>
เจ้เฮียนนะคะที่หยิบจับไว้แต่ว่าใจมักเก้าเจ็ดกับหนึ่งเจ็ด
อื
เอาไว้หลายแล้วเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดเนาะเก้าเจ็ดบ่มีแม่นบ่
ม ครับผม
มีเก้าหนึ่งครู
เออมีแต่เก้าหนึ่งได้หลายแล้วเก้าหนึ่งเอาเก้าเจ็ด
สาธุสาธุ
เก้าเจ็ด อันนี้จักบาท
ครับอ่าแม่ครู่ถามหาเก้าเจ็ดนะครับเนาะเก้า
ครับเก้าเจ็ดได้เก้าหกอีกแล้วระวังหกศูนย์
อ้าว แสดงว่าเก้าศูนย์
เอามาสิออกตัวเก่าอยู่บ่เก้าศูนย์น่ะ
เก้าศูนย์ครับเก้าศูนย์
แต่ว่าปู่บอกแม่ครูไปหยิบเก้าศูนย์นั่นล่ะ
โอ
แต่ว่าเลข้แม่ครูมาหนึ่งกับหก
ครับผม
แต่ว่าระระวังหกศูนย์นำเด้อค่ะเด้อ
ครับสาธุสาธุครับผม
แม่ครูเอาไว้แล้วล่ะ <laughs> ออกแล้วก็ออกอีกนะคะบ่เป็นมีปัญหา
ครับผม ครับสาธุสาธุครับแม่ครู่เฮาก็สิเดินทางไปคอนเสิร์ตต่อนะครับเนาะครับอืม
ไปคอนเสิร์ตเดี๋ยวมื้ออื่นเจอกันฟัง
ครับ ครับเอฟ ซี ทางไหนครับรอครับอ่าคอนเสิร์ตอยู่ไสครับแม่ครู่
อยู่พุ่นล่ะทางขอนแก่นนะคะ
โอ้ทางขอนแก่นนะครับนะครับผมครับ
ค่ะทางขอนแก่นเด้อ ทางขอนแก่นเด้อ
ครับก็ขอ เอฟ ซี ทุกๆท่านโชคๆมันๆลำๆรวยๆครับคิดเงินในได้เงินคิดทองอะไรทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการครับผมอ่าสำหรับคลิปนี้ ครับแอดยิ้มแอดไอแอดแตงโมนะครับก็ขอ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับสำหรับผู้นักนั่งร่ำทั้งทุกผู้ทุกคนนะครับหรือว่าเจ้าภาพลงท่านนะครับก็ขอให้ลำลำรวยๆหรือว่า เอฟ ซี ทุกท่านลำลำรวยๆนำกันเบิดทุกผู้ทุกคน ครับสำหรับคลิปนี้แอดยิ้มแอดไอ แอดแตงโมกราบขอสวัสดีครับมื้ออื่นพ้อกันพิมพ์รอไว้เลยครับเด้อโค้งสุดท้ายของปู่ตาเนาะครับปู่ตาสิสอนคติธรรมลูกหลานเนาะครับงวดนี้ครับอ่าปู่ตาสิอ่าให้โค้งสุดท้ายลูกหลานตัวใดติดตามไปพร้อมกับแอดยิ้มครับ ครับมื้ออื่นพ้อกันครับสำหรับคลิปนี้กราบขอสวัสดีครับ